เดือนมิถุนายนนี้มีดาวย้ายเหมือนเดิมนะครับดาวไม่เคยหยุดย้ายนะครับมีแต่เราเท่านั้นแหละครับที่หยุดทำงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนนี้เนี่ยก็จะมีดาวที่ต้องย้ายอีกห้าดวงครับทั้งหมดนี้ก็จะมาบอกให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้รับทราบกันนะครับสำหรับใครที่ไม่มีเวลาฟังนะครับก็สามารถที่จะใช้แพลตฟอร์ม ไลน์ ของเรานะครับเป็น ไลน์ แอดนะครับ แอท ซินแส Z I N Z A E ครับแล้วก็จะได้อ่านดวงของตัวเองแบบเจาะจงไม่แตกต่างกันเช่นเดียวกันนะครับละเอียดกว่าด้วยนะครับเพราะว่าจะบอกทั้งสีมงคลเฉพาะคุณครับบอกกราฟชีวิตของตัวคุณเองครับแล้วก็บอกตำแหน่งดาวรวมไปถึงระยะเวลาของดวงดาวในแต่ละดวงด้วยนะครับวิธีใช้ก็ง่ายมากครับเพียงแค่เพิ่มเพื่อนทาง ไลน์ แอดนะครับ แอท ซินแส Z I N Z A E จากนั้นก็กดที่ปุ่มผูกดวงนะครับแล้วก็ใส่วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดด้วยนะครับโค้ดแนะนำสี่ห้าหกนะครับเพื่อที่จะได้ใช้ฟรีสามสิบวันครับถ้าไม่ใส่โค้ดเนี่ยจะใช้ได้เพียงแค่เจ็ดวันเท่านั้นนะครับถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังกันเลยครับลัคนาราศีกรกฎครับดาวดวงแรกที่ย้ายมาในเดือนมิถุนายนนี้นะครับก็คือดาวพุธหรือว่าหมายเลขสี่นั่นเองนะครับย้ายเข้ามาในตำแหน่ง สิบเอ็ดนาฬิกาครับระยะเวลาในการส่งผลเนี่ยตั้งแต่วันที่สองมิถุนายนไปจนถึงวันที่สิบแปดมิถุนายนนะครับตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งโชคลาภนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยทีเดียวเพราะว่าหมายเลขสี่เนี่ยหมายถึงการเจรจาการพูดคุยการสื่อสารนั่นเองครับแปลว่าถ้าอยากมีโชคนะครับชาวลัคนาราศีกรกฎไม่ยากเลยครับพูดเยอะๆครับช่วงนี้เจอใครพูดไว้ก่อนนะครับพูดไปพูดมานะครับเจอคนนู้นคนนี้คุยกันไปคุยกันมาเจอโอกาสดีๆนะหรือว่าเป็นสายหวยนะครับก็อาจจะได้เลขเด็ดๆมานะครับโดยไม่รู้ตัวนะครับไปแทงแล้วก็ถูกด้วยนะครับเพราะว่ากินระยะเวลาจนถึงวันที่สิบแปดมิถุนายนนะแปลว่าครอบคลุมระยะเวลาการออกหวยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองดูนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีดาวจริงที่เป็นเลขสองอยู่ในช่องนี้ด้วยเนี่ยสี่จะมาเจอกับสองนะครับสี่ สอง สอง สี่เนี่ยแปลว่าดาวคู่มิตรกันนะครับมันหมายความถึงการเป็นที่รักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำพูดของคุณเนี่ยแหละครับที่จะนำพาโชคลาภมาให้คุณนั่นเองครับแต่ในทางกลับกันนะครับถ้าเกิดมีเลขแปดอยู่เนี่ยสี่เจอแปด สี่ แปด แปด สี่อันนี้เป็นคู่ศัตรูกันนะครับอันนี้หวยที่ได้มาเนี่ยอาจจะเขาเรียกว่าอะไรครับผมก็ไม่รู้นะว่าภาษาสับแสงของคอหวยเขาพูดว่าอะไรกันครับคือเลขหนีหรือเปล่าหรือว่าเลขเลขมันเขาเรียกอะไรบิดออกไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีโอกาสแบบนั้นนั่นเองนะครับเพราะว่าสี่แปดนั่นคือพูดอะไรกันแล้วเชื่อถือไม่ได้หรือว่าพูดโกหกสตรอเบอรี่กันอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นแบบนั้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการที่เราจะไปดูว่าเรามีดาวจริงอยู่ตรงไหนเนี่ยก็ไม่ได้ยากเลยนะครับใช้ไลน์ซินแสบาร์โค้ดชีวิตครับจะเห็นดาวจริงของตัวเองครบทั้งสิบดวงเลยและทำไมต้องรู้ล่ะก็ต้องรู้นะครับเพราะว่าดาวจริงเนี่ยมันคือเหมือนรหัสลับ ดี เอ็น เอ ของเรานะที่ไม่มีใครเหมือนกัน และก็เปลี่ยนไม่ได้ด้วยนะครับเหตุผลเดียวที่เราจะเปลี่ยนดาวจริงได้เนี่ยนะครับผมพูดจริงไม่ได้พูดเล่นนะก็คือคุณต้องตายแล้วเกิดใหม่เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกิดมาแล้วตอนนี้เนี่ยชอบไม่ชอบยังไงนะก็รู้จักมันเอาไว้ก่อนแล้วก็เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ดีกว่านะครับดาวดวงที่สองนะครับที่ย้ายเข้ามาและส่งผลนะครับก็คือดาวอาทิตย์หรือว่าหมายเลขหนึ่งครับย้ายเข้ามาในตำแหน่ง สิบนาฬิกานะครับส่งผลกินระยะเวลาตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายนไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับก็เป็นตำแหน่งช่องความเสียหายนะครับเลขหนึ่งเนี่ยหมายถึงความโดดเด่นความเป็นผู้นำนะครับการทำอะไรที่เอ่อเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญสำคัญพอมันเข้ามาในช่องความเสียหายเนี่ยแปลว่าระวังเรื่องการตัดสินใจเพราะว่าตัดสินใจไปแล้วเกิดความเสียหายขึ้นนั่นเองนะครับหรือว่าระวังความโดดเด่นนะครับเข้าทำนองสุภาษิตไทยเลยครับเอ่อที่เรียกว่าทำดีได้แต่อย่าเด่นจะเป็นภัยเพราะไม่มีใครอยากเห็นเรานั้นเด่นเกินนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังอย่างมากเลยโดยเฉพาะถ้าเรามีหมายเลขสามอยู่ในช่องนี้ด้วยนะครับหนึ่งมาเจอกับสามแบบนี้เขาเรียกว่าคู่ศัตรูเจอกันนะครับก็มีการทะเลาะเบาะแว้งเสียหายหนักคูณสองคูณสามกันไปเลยทีเดียวแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการทำผิดพลาดเกี่ยวกับกฎระเบียบนะอาจจะเป็นกฎระเบียบของบริษัทกฎระเบียบของสังคมผิดกฎหมายอะไรเงี้ยก็ได้ทั้งหมดเลยนะครับดาวที่ดีมีไหมมีนะครับก็คือหมายเลขห้านะครับเพราะว่าห้าเจอกับหนึ่งเอ่อหนึ่งมาเจอกับห้าแบบนี้เป็นดาวคู่มิตรกันนะครับแปลว่าผู้ใหญ่อุปถัมภ์ผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะครับอันนี้ก็หมายถึงว่าความเสียหายตรงนี้เนี่ยมีได้สองทางคืออาจจะมาจากผู้ใหญ่ก็ได้คือผู้ใหญ่จับได้หรือเกิดความเสียหายแล้วเนี่ยผู้ใหญ่หาทางช่วยจากหนักให้เบาลงก็ได้นะอันนี้ก็ลองไปดูว่าเขาเรียกว่าอะไรดีอะลองไปดูก่อนว่าเรามีดาวจริงเลขอะไรก่อนถ้าเป็นเลขอย่างที่บอกไปนะครับก็ให้ระวังอย่างที่บอกแต่ถ้าเกิดไม่ใช่เลขที่ผมพูดไปก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่าในซินแสบาร์โค้ดชีวิตเนี่ยจะบอกความหมายละเอียดกว่าที่ผมบอกอีกนะครับงั้นต้องใช้นะต้องใช้เป็นระบบแรกระบบเดียวของประเทศไทยเลยที่ทำแบบนี้ออกมานะครับยังไม่มีคนไหนทำมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองใช้ดูเถอะครับแล้วก็จะได้เห็นว่ามันมีประโยชน์มากๆเลยนะครับดาวดวงต่อไปนะครับก็คือหมายเลขสี่ดาวพุธครับใช่แล้วครับเพิ่งย้ายไปนี่ก็ย้ายอีกได้นะครับเพราะว่าระยะเวลาเดิมเนี่ยมันถึงวันที่สิบแปดแล้วก็ครั้งนี้ก็ถึงวันที่สิบแปดอีกแล้วเขาก็จะย้ายมานะครับเข้ามาในตำแหน่ง สิบนาฬิกาส่งผลตั้งแต่วันที่ สิบแปด มิถุนายนไปจนถึงวันที่ สี่ กรกฎาคมนั่นเองครับก็ช่องนี้ก็เป็นช่องความเสียหายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ต้องระวังเป็นอย่างมากเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับเพราะอะไรครับสี่คือการพูดครับแปลว่าความเสียหายเกิดจากอะไรครับเกิดจากปากครับโอ้เมื่อกี้นี้ทำผิดกฎระเบียบไปพอนะครับแก้ตัวยิ่งแก้ตัวยิ่งโอ้โหสีข้างนี่ถลอกหมดเลยนะครับเปิดปะเลอะละเลยเลอะเลือดเลอะออกมาหมดนะครับคือยิ่งพูดยิ่งแย่นะคือเงียบๆเลยดีกว่านะครับถ้าเป็นแบบนี้นะโดยเฉพาะถ้ามีเลขแปดอยู่ในช่องนี้ด้วยนะครับที่ตำแหน่ง สิบนาฬิกาเออพูดว่าตำแหน่งอะไรนาฬิกากี่นาฬิกาเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเข้าใจนะเพราะว่าเราดูนาฬิกากันมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับน่าจะรู้อยู่แล้วว่าหมายถึงตำแหน่งไหนใช่ไหมครับเนี่ยก็เป็นเทคนิคง่ายๆในการไปดูนั่นเองนะครับ ก็ไปดูว่าตำแหน่ง สิบนาฬิกามีดาวจริงอะไร สิ่งที่เราพูดถึงอยู่เนี่ยเรียกว่าดาวโคจร ซึ่งดาวโคจรเนี่ยมันจะอยู่นอกสุด แต่ดาวจริงเนี่ยมันจะอยู่ข้างในช่องใหญ่ๆ งั้นถ้าสี่เจอแปดความเสียหายหนักขึ้นนะครับ อาจจะถึงขั้นถูกไล่ออกนะ หรือว่าถ้าเป็นกฎหมายก็คือขึ้นลงขึ้นศาลอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่าดาวที่ดีของหมายเลขสี่เนี่ยก็คือหมายเลขสองนะครับ เพราะว่าสี่กับสองเขาเป็นคู่มิตรกัน เจอกันแล้วก็จะส่งผลดีมากกว่าผลเสียนะครับ อันนี้ก็ลองไปดูให้ชัดๆว่าเรามีเลขอะไรนะครับ ดาวดวงต่อไปนะครับก็คือหมายเลขสามดาวอังคารครับ ดาวอังคารย้ายเข้ามาในตำแหน่ง แปดนาฬิกานะครับ ช่องนี้เนี่ยเป็นช่องการเงินครับ โอ้ เมื่อกี้นี้ฟังแต่ความเสียหายมารู้สึกเป็นไงครับ ห่อเหี่ยวใช่ไหมครับ พอเจอการเงินเป็นไงครับ อืม นะครับ แบบโอเคนะ อาจจะมาดูซิว่ามันดียังไงนะครับ ก็เลขสามเนี่ยจะส่งผลตั้งแต่วันที่ สาม มิถุนายนไปจนถึงวันที่ สิบแปด สิงหาคมนะครับ นี่คือระยะเวลาที่เขาส่งผลนะ ทีนี้พอเข้ามาช่องการเงินเนี่ยก็ต้องรู้ก่อน สาม คืออะไร สาม หมายถึงดาวนักรบ ดาวอังคาร การทำอะไรที่เอ่อทำด้วยความรวดเร็วขยันขันแข็งนะครับ ไม่คิดเยอะไม่คิดมากลุย นั่นแหละครับ ช่องทางการหาเงินครับ ขยันครับ ลุยครับ ถ้านั่งเฉยๆงอมืองอเท้าเงินไม่หล่นจากฟ้านะครับ และไม่ทะลุหลังคาลงมาตกใส่ตักเราแน่นอนนะครับ อันนี้บอกไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าจะให้ดีนะครับ พยายามติดต่อผู้ชายครับ เพราะว่าผู้ชายจะเป็นสะพานนำพาให้คุณได้เงินมานะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนะครับ อีกเรื่องนึงนะครับ ถ้าคุณได้เงินมาเยอะอยู่แล้วนะครับ ก็ระวังการใช้จ่ายเงินที่เกินตัว นะ พอได้เงินมาเยอะก็คันละสิ ใช่ไหมล่ะนะ อยากได้นั่นอยากได้นี่มือถือใหม่ iPad โทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ อะไรอย่างเงี้ย หักห้ามใจสักนิดหนึ่งนะ ก็จะทำให้เงินอยู่กับเราได้นานขึ้นนะครับ โดยเฉพาะถ้าเรามีเลขหกอยู่ในช่องนี้ด้วย สามหกหกสาม หาเงินง่ายหาเงินคล่องเชียวครับ ไปไหนมาไหนเงินนี่มาแบบโอ้โหไหลลื่นนะ แต่ถ้าเกิดมีเลขหนึ่งอยู่นะครับ สามหนึ่งหนึ่งสาม อันนี้การเงินสะดุดการเงินมีปัญหานะครับ มีการทะเลาะเบาะแว้งกันหรือว่าเสียเงินเพราะการไปทะเลาะเบาะแว้งกันนั่นเองนะปิดท้ายนะครับ ดาวดวงสุดท้ายแล้วก็คือหมายเลขหกหรือว่าดาวศุกร์นะครับ ย้ายเข้ามาในตำแหน่ง แปดนาฬิกานะครับ ก็เป็นตำแหน่งการเงิน ส่งผลตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับ สำหรับเลขหกเนี่ยมันคือเรื่องการเงินกับความรักอยู่แล้วนะครับ พอเข้ามาในตำแหน่งแบบนี้เนี่ยเงินดีขึ้นนะครับ อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ไงครับว่าชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยครึ่งเดือนแรกเนี่ยดูไม่ค่อยดีนะ แต่ว่าครึ่งเดือนหลังมาเนี่ยคือสดใสตาติ้งโหน่งเลยนะ ก็คือแบบโอ้เรื่องเงินนี่แบบดีดนิ้วแล้วได้ตังค์อ่ะนะ เรียกว่าอย่างนั้นเลยแล้วกันนะครับ โดยเฉพาะได้เงินจากพวกของสวยๆงามๆ เครื่องประดับของหรูหราราคาแพงหรือใครขายของพวกนี้อยู่แล้วนะ รีบเลยรีบเลยไลฟ์สดขายให้เยอะที่สุดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีเลยนะครับ ระวังนิดเดียวครับ เลขหกเนี่ยมีดาวที่เป็นคู่ศัตรูของเขาเนี่ยคือหมายเลขเจ็ดครับ เพราะฉะนั้นหกเจ็ดเจ็ดหกเนี่ยพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกอันนี้ไม่โอเค แต่ว่าถ้าเกิดมีสามอยู่นะครับ เบิ้ลเลยครับ เพราะว่าเมื่อกี้สามมาก่อนหกตามมาใช่ป่ะ อยู่ข้างนอก แล้วข้างในมีสามด้วย แปลว่าสามหกหกสาม สองครั้ง โอ้โห ถ้าไม่รู้จะเก็บเงินที่ไหนนะครับ ก็ เอามาฝากผมได้นะครับพูดเล่นนะครับอันนี้ก็เป็นดาวที่ย้ายในเดือนมิถุนายน ทั้งหมดนี้ก็เป็นดาวที่ย้ายในเดือนมิถุนายนนี้นะครับสำหรับใครที่ฟังไม่ทันนะครับหรือว่าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถใช้ ไลน์ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตได้ครับเพียงแค่เพิ่มเพื่อนทาง ไลน์ ใส่ แอท แซด ไอ เอ็น แซด เอ อี นะครับแล้วเราก็กดที่ปุ่มผูกดวงครับใส่วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดเท่านั้นครับและใส่โค้ดสี่ห้าหกก็จะใช้งานได้ฟรีสามสิบวันครับระบบนี้เป็นระบบที่คุณใช้ได้อย่างปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเราไม่มีการใส่ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์อีเมลบัตรเครดิตบัตรประชาชนไม่มีการใส่เลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณใช้ได้อย่างสบายใจได้เลยครับและที่สำคัญคุณจะได้รู้สีมงคลเฉพาะตัวครับกราฟชีวิตของคุณนะครับในแต่ละด้านนะครับทั้งเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภครับรู้ระยะเวลาการเคลื่อนที่ของดวงดาวแล้วก็ความหมายที่ส่งผลแบบเจาะจงเฉพาะตัวคุณเท่านั้นนะครับและยังมีฟังก์ชันการเปิดไพ่ถามตอบนะครับสามารถถามคำถามอะไรก็ได้ครับที่คุณต้องการคำตอบแบบ yes or no ใช่ไม่ใช่ได้ไม่ได้สำเร็จไม่สำเร็จนะครับถามได้เลยนะครับฟรีวันละหนึ่งครั้งและมีไพ่เลขมงคลอีกนะครับเป็นการเรียนรู้คู่เลขแบบง่ายๆสั้นๆครับพร้อมกับการลุ้นรับคะแนนประจำวันด้วยครับหนึ่งคะแนนในซินแสมีมูลค่าหนึ่งบาทนะครับใช้ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ได้สติแชร์ได้สตางค์ครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า สิบ ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน ไลน์ ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์ เมื่อเข้าสู่หน้า ไลน์ ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา